<laughs> สนุกไหมคะ เจ็บตูดไหม เจ็บตูดไหม เพราะว่ามันน่าจะเจ็บตูดนะ
ลงไปแล้ว
<laughs> เจ็บตูด <laughs>
บ๊ายบาย ว้าว
ไปอีกไหม
เจ็บไหมเจ็บตูดยัง
เจ็บตูดยัง ระวังนะ ระวังนะคะ โอ้ยหมีแดงอ่ะ
โอ้ย
หมีแดงอ่ะ
อยากสีแดงอะ
หมีแดงอ่ะ
มาเลย พ่อหลังไหม
<laughs> โอ้โหแสบตูดตูดขาดไหม <laughs> พอแล้ว ภูอยู่ไหนอะอ๋อนู่น ภูริ ตูดไหมยังตูดไหมยัง
ดูดิ
บ๊ายบาย
มันจะ
อีกรอบนึงพอนะคะ
แต่เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงดอกไม้ น้องภูโชคดีมีแพมเพิร์ส น้องภูอย่าขึ้นทางนั้นเดี๋ยวพี่ใบลงมา
พี่บายน้องภูพี่บายลงมาลงมาลงมา <laughs> โอ้ยพอแล้ว <laughs> เจ็บตูดไหม
มันจะไม่
ป้าไปดีกว่าป่ะไปโซนใหม่ ไปโซนใหม่กันไปดูหมีแพนด้ายักษ์ป่ะน้องภูน้องภูมาเนี่ย
มาถ่ายตรงนี้นะ
ไปนู่นอีกแล้ว ไปเรามาจากทางไหนอะเกด
อ่ะพี่บายบ๊ายบายหน่อยค่ะ ค่ะลงมาเลยค่ะ
ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก สนุกสนุก
เกลียดออกมากิน หาที่ไปเข้า แต่ไม่มีจานต้องหาซื้อจานโฟม
ว้าวป่ะพอแล้ว